นาฏยนิพนธ์เชิงสร้างสรรค์ชุด ฟ้อนสมโภชยานสิหิงคปฏิมา ถิ่นล้านนานครพิงค์ สาขาวิชานาฏศิลป์ หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564 คณะผู้วิจัย จุฑามาศ ล้นเหลือ จำลองรักรินชุม นลินนิภานามวงศ์ ปริยากรศรีคำบุญลือ ปุญญนุช กันธนิต พิชยาภรณ์ สุวรรณกาศ มณิสรา รัตนพิเศษชัย รัฐภูมิเสียงกอง วิริยานายจิ่ง สุทธิดาอภิชาติวิไล โสจิรัตน์แซ่ย่าง ไอยาแซ่ม้า นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขานาฏศิลป์ หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์สุนิสา สุกิน อาจารย์ประจำหลักสูตรนาฏศิลป์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาจารย์ที่ปรึกษาพิเศษ อาจารย์ว่าที่ร้อยตรีสรายุทธ อ่องแสงคุณ ประธานหลักสูตรนาฏศิลป์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่มีเอกลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรม ประเพณีที่หลากหลาย โดยเฉพาะประเพณีปีใหม่เมือง ที่นักท่องเที่ยวและประชาชนให้ความสำคัญ ซึ่งกิจกรรมที่โดดเด่นในประเพณีปีใหม่เมืองนี้ คือ ริ้วขบวนแห่พระพุทธรูปสำคัญ ที่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานบนยานพาหนะ เพื่อให้ประชาชนมากราบไหว้สักการะและสรงน้ำ โดยยานพาหนะมีนามเรียกทั่วไปว่าราชรถ ราชรถเป็นพาหนะที่ใช้สำหรับอัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 9 แต่ก่อนราชรถน้อยองค์แรกไว้สำหรับอัญเชิญพระศพของพระมหาเถระและเจ้านายฝ่ายเหนือ ต่อมาราวปีพุทธศักราช 2496 ถึง 2498 ได้มีการดัดแปลงราชรถองค์น้อย เพื่อใช้ในการประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์มาเป็นประธานในริ้วขบวนแห่พระพุทธรูป ในช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือประเพณีปีใหม่เมือง ซึ่งการจัดขบวนแห่พระพุทธรูปสำคัญเกิดขึ้นครั้งแรกราวปีพุทธศักราช 2496 และใช้ราชรถองค์นี้ถึงราวปีพุทธศักราช 2508 เนื่องจากเกิดความชำรุด ชิ้นส่วนกระจัดกระจาย และสูญหายไป ภายหลังก็ได้เปลี่ยนเป็นรถแห่ โดยดัดแปลงจากรถลากที่ใช้ตั้งปราสาทในพิธีศพของชาวล้านนา และต่อมาจึงมีการสร้างราชรถศรีเมืองเชียงใหม่ขึ้นราวปีพุทธศักราช 2528 ถึง 2530 เพื่อใช้ในการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ทดแทนราชรถองค์เดิม เมื่อจะมีการอัญเชิญพระสิงห์กลับขึ้นสู่พระวิหารลายคำจะใช้รถยกไฮดรอลิกในการเคลื่อนย้าย ซึ่งเป็นวิธีการเคลื่อนย้ายองค์พระพุทธรูปที่ยังไม่ก่อให้เกิดความเรียบร้อยสง่างาม วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจึงมีดำริในการจัดสร้างราชรถน้อย เพื่อใช้สำหรับการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2562 ถึง 5 เมษายน พุทธศักราช 2563 ซึ่งท่านพระครูปลัดล่า อมรเมโท ก็ได้เมตตาออกนามเรียกขานอย่างเป็นทางการว่า ราชรถน้อยศรีนครพิงค์ ยานสิหิงคปฏิมา แต่ทว่าราชรถที่ใช้ประดิษฐานกลับยังไม่เป็นที่รู้จัก และยังไม่เป็นที่สนใจของคนทั่วไป อีกทั้งราชรถองค์ใหม่ที่มีนามว่า ราชรถน้อยศรีนครพิงค์ ยานสิหิงคปฏิมา ยังไม่เคยมีการสมโภชหรือบวงสรวง เพื่อให้เกิดความสิริมงคล ด้วยเหตุนี้คณะผู้วิจัยจึงนำราชรถน้อย มาเป็นแนวคิดและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์การแสดง ชุด ฟ้อนสมโภชยานสิหิงคปฏิมา ถิ่นล้านนานครพิงค์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ส่งเสริม และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม ด้านศิลปกรรมไทยอันมีค่าให้เป็นที่รู้จักและคงอยู่สืบต่อไป
รูปแบบการแต่งกาย คณะผู้วิจัยได้รับแนวคิดและแรงบันดาลใจมาจาก การพบเห็นภาพถ่ายในสมุดภาพรัชกาลที่ 7 เสด็จมณฑลพายัพ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเสด็จมาพร้อมด้วยในครั้งนั้น พบเห็นสตรีมีการสวมเสื้อตัวหลวม นุ่งผ้าซิ่น ไว้ทรงผมบ๊อบ สวมใส่เครื่องประดับ สวมรองเท้าส้นสูง รอรับเสด็จ คณะผู้วิจัยจึงนำมาเป็นแนวคิดสร้างสรรค์ รูปแบบการแต่งกายดังนี้ ทรงผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ซึ่งมีการมวยผมสองข้างไว้ระดับหู ผมด้านหลังเก็บเป็นมวยผม คณะผู้วิจัยนำมาสร้างสรรค์ปรับให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น เครื่องประดับทรงผม ใช้โบติดผมด้านขวา ปักปิ่นไว้ด้านหลังตรงมวยผม เพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น ตัวเสื้อได้สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ เป็นเสื้อคอกลม แขนระบาย จ้ำเอว ปล่อยชายเสื้อ ซึ่งทั้งตัวโบและตัวเสื้อนั้น คณะผู้วิจัยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพเก่า ซึ่งมีนักแสดงฟ้อนกระบวนแห่ครัวทาน ครั้นเมื่อรัชกาลที่ 7 เสด็จในงานสมโภชพระสิงห์ คาดเอวด้วยผ้าสีตามชุด พร้อมติดโบร้อยลูกปัดทิ้งชายไว้ฝั่งด้านซ้าย ผ้าถุง สวมผ้าถุงซิ่นต๋า เป็นผ้าไหมทอสีเดียวทั้งผืน นุ่งเลยตาตุ่มขึ้นมาเพียงเล็กน้อย สวมใส่เครื่องประดับสีตามชุด เนื่องจากในยุคนั้นนิยมสวมเครื่องแต่งกายในโทนสีเดียวกัน และมีการสวมใส่เครื่องประดับน้อยชิ้น เครื่องดนตรีและบทเพลงประกอบการแสดง ใช้วงดุริยางค์เครื่องลม หรือเรียกว่าวงซิมโฟนิกแบนด์ ผสมผสานดนตรีไทย บทเพลงใช้รูปแบบการประพันธ์ตามโครงสร้างฉันทลักษณ์ของบทระบำซอสมโภชช้างเผือก ประกอบไปด้วยทำนองเชียงแสน ทำนองซอยิ้น โดยอาจารย์ณัฐพงษ์ปัญจบุรีเป็นผู้ประพันธ์บทเพลง
อุปกรณ์ประกอบการแสดงใช้โคมบัว ซึ่งโคมบัวที่ใช้ประกอบการแสดง สื่อถึงการที่ผู้คนนำดอกบัวมาถวาย มากราบไหว้บูชาพระพุทธสิหิงค์ ซึ่งดอกบัวเป็นดอกไม้ที่แทนความบริสุทธิ์ จิตใจที่ผ่องแผ้ว สดใสไม่หมองมัว และความศรัทธา ดังนั้น การใช้โคมบัวประกอบการแสดง จึงเป็นการแสดงออกถึงการนอบน้อม บูชาพระพุทธสิหิงค์ที่เป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษาเมืองเชียงใหม่ รูปแบบการแสดงแบ่งออกเป็น 3 ช่วงการแสดง 1. ช่วงที่ 1 ไหว้สาวันทา สื่อถึงความศรัทธาของมหาชน ร่วมกันไปกราบไหว้สักการะพระพุทธสิหิงค์ที่เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงใหม่ 2. ช่วงที่ 2 ศรัทธาเสกสร้าง สื่อถึงความศรัทธาของมหาชน ร่วมกันสร้างราชรถน้อยขึ้นมา เพื่อถวายแด่องค์พระพุทธสิหิงค์ 3. ช่วงที่ 3 คุ้มครองทั่วหล้า สื่อถึงความศรัทธาของมหาชน ที่ร่วมใจกันมากราบไหว้ขอพรพระพุทธสิหิงค์ให้มาคุ้มครอง ปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข สมดังปรารถนา
นาฏยนิพนธ์เชิงสร้างสรรค์ชุด ฟ้อนสมโภชยานสิหิงคปฏิมา ถิ่นล้านนานครพิงค์ สาขาวิชานาฏศิลป์ หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564
สา สา สากราบน้อม นวยนอบนิ้วต้อม นบเต้น คำเหลือง เฉลิมพระ พิเศษแก้ว ตนนาง ระมิง เมือง พระ สีหรามเรือง นพบุญเขตห้อง ฤทธิโรธไพศาล จักราพานจุมปู แผ่ ปอง ถวาย มาลา ยองยกยืน วันตัง สา น้อมไหวนบแตบใต้องค์พระสิงห์เนานั่งนิดเมืองแม่ระมิงสมคณิงคุณยายผายแผ่ คณาชนได้สาเสกสร้าง ต๋ามใฝ่อ้าง เจตแจ้งกมล ยังราชรถ เจิญจรดล เพื่ออำรงองค์ หื้อยงยศยิ่ง ขอปารมีปกห่มตั๋วนา อัฏฐทิศา กราพานขออยู่ระยาตปราบหมู่ภัยมาร ได้สุขใจ๋บาน สมบูรณ์มูลมั่น พระสิหิงคะปฏิมายานวิลาสตระก๋าน เผิงควรริรังลาภลุก สมบัวระมวลงามถ้อยกระบวน นครเจียงใหม่ โย หัตถา วันตา กราบ ไหว้ ถวายดอกไม้ ดวงงาม ขอจุยาม ได้สุขบาน หวานใจ ไป นา ฝูง ยิงใจ เมืองค นลุ่มฟ้า สมกำใฝ่มักบ่จา สุขีมันเตี้ยง
นาฏยนิพนธ์เชิงสร้างสรรค์ชุด ฟ้อนสมโภชยานสิหิงคปฏิมา ถิ่นล้านนานครพิงค์ สาขาวิชานาฏศิลป์ หลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา 2564